สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับก็พบกับผมแบงค์ SomTum กับเกม PUBG Mobile <laughs> กับ patch ใหม่นะครับกับโหมดซอมบี้ <coughs> อย่างติดคอเนี่ยเฮ้ย ให้เสียงอีสานด้วย ผมเองโอ้หลายอยู่หลายอยู่หลายอยู่ แต่ว่าหมู่บ่มานำว่ามัน อิหยังกันวะ เป็นอิหยังวะ โดดลงมาบ่ค่อยพ้อปืน มีคนนะ โอ้ตายเลย สวย มีเสียงปืนข้างหน้าเนาะ <coughs> อุ้ยขออภัยด้วยครับ ยังติดคอผมก็บ่รู้ว่ะ ข้างนอกก็มี มา ตาย สวยนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวย เกือบตายนะครับ โอ้คือเดือดแต่เฮ้ย โอ้เกมนี้ต้องกินไก่แล้วล่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อยู่ข้างหน้าเขาบ่รู้ว่า ยังอยู่ไสนะครับ อยู่ไสวะ <coughs> ปั๊มยากันเฮา ข้างนอกก็มีแล้วระวังอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวย เก็บงานเลย เสียงปืนข้างหน้าเฮา อยู่ไสวะ โอเคอยู่ตรงนี้ สวย ตายเลย โอ้โห เขาคือราชาบ่นี่หมอ เขาผมบ่อยากเรียนเขาไปตรงๆวะเดี๋ยวสิถึกซอย <laughs> โอ้หล่อแดงเลยวะ อืม อู้ เดี๋ยวเขาฟาร์มเสร็จแล้วเขาออกไปแล้วนะครับ บ่อยากอยู่โดนนะ ไป เอ้าหมู่ถูกยิงว่ะ บ่มีคนโดดลงมาตัว ขับรถดีกว่านะครับ เอ้า Race Dodge อู้ ไปใส่กันเบิดละหมอ เบอร์สองถึงยิงอยู่ไสวะ เบอร์สองอยู่ไสวะ บ่แน่ใจ หาเบอร์สามนี่แหละ มีคนบ่หมอ เดี๋ยวเราแวะซื้อของจากบ้านกัน บ่เอาบ่เอาบ่เอา เอาเป็น ไอ้นี่นี่ไปเลย สวย
Help!
เบอร์สี่ เบอร์สี่ถึงยิงอิหยัง เบอร์สามมามาเบอร์สาม หมู่ถือยิงแล้วนะ โอเค เบิ่งเรานะจะบ่สนใจนะครับ
Please recall me.
ไปซุปหมู่ก่อนก็ได้ซะนะ เฮ้ย มีหมู่มีทีมแบบนี้ก็บ่ดีคือกันเดะ บ่รู้จักหยัง มี มีเสียงนะ
Help!
มีระเบิดกัน เอ้า ถือเขาสวนแตก เฮ้ย โอ้โห เป็นไปได้ยังเดียววะเอาเอาคืนเอาคืนนะครับต้องเอาคืนเนี่ย
Let's head to here. I'm recalling a teammate.
น่าจะยังบ่ไปนะครับเบิ่งจากทรงละ
Thanks.
ยังบ่ไปดอก ถึงอยู่ถึงอยู่ หืมตัวบ่เฮ็ดเฮาเฮ้ย ชื่อว่าวันนี้น้อง ไปเฮา ล้างแค้นได้แล้วเฮา โอ้ร้ายกาจมากเลยอะ เฮ้ย ตรงเฮ็ดให้เฮาหัวเสียเมื่อกี้ เอ้า สโคปหกได้แล้ว เอ้าอิหยังอะพากันมายิงกันอยู่นี่ คนนะครับ เราไป เราไปบวกนำกัน
Help!
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วนะครับ ต้องรีบต้องโผล่มา ไว้ เสียเปรียบไว้ตรงนี้ ไปก่อนเนาะ ย่านถือทั้งหุ่นยิงนะครับ เสียเปรียบเลย เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่เทิงเทิงเขาพุ่น ปั๊มยาก่อนจั่งใดก็ได้ บ่ได้กินไก่บ่เฮาเกมนี้เฮ้ย ไปเฮา สวย ยิงไปยิงไปยิงไป ตอนนี้ก่อนครับ เขาเล่นนะ เขาอยู่ข้างนอกวงอะ ไม่รู้ว่าพากันอยู่ไสนะ รถเขาเนี่ย รถอยู่ในวงอยู่ ถ้าทีมน่าจะแตกอะ พาเขาแล่นเข้ามา อยู่ไส บ่เห็นนะ บ่เห็น คือ คือจั่งใด บ่เห็นนะครับ บ่หาดีกว่า จะได้ยินเสียงปืนอยู่แถวนี้ล่ะ ขึ้นรถขับหาดีกว่านะครับ บ่รู้ว่าเสียงปืนอยู่ไสนะ เฮ้ย นั่นไงมืดอีกแล้ว เสียงปืนอยู่นี่ สวย ใจเย็นครับใจเย็นเนาะ เอ้า ข้างหลังเขาก็มี หาเขามานะครับ เอาโมเมนเหรอ ไปละหมอไปละ เออเก็บไป เก็บทีละโตไป เขายังน็อกนะ มีคนยิงมา ไม่รู้ว่าอยู่ไสนะครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว ซอมบี้วะ อยู่ไสวะ เอ้า ซอมบี้
Help!
สวย สวยงาม ไป ข้างหน้ามีคนครับ เขากำลังบวกกันอยู่ ไป โอ้โห สั่นโอ้ซอมบี้เหรอซอมบี้ <laughs> เฮ้ย มั่นอีหลีวะ ขอบคุณพ่อพี่น้องที่รับชมด้วยครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ไว้พ้อกันใหม่พาหน้าครับ